สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวโอนพารวย channel นะคะกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดของวันที่ 29 นะคะ เดือน 10 2565 นะคะ มัดรวม 4 นอยนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็จะเน้นไปที่สายรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะสาวโอนก็ฝากพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเนาะกดไลค์ให้สาวโอนด้วยนะคะ เพื่อที่สาวโอนจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ หรือว่ามีตัวเลขเด็ดๆนะคะ แต่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะก็สามารถไปที่บ้านทรัพย์ร่ำรวยได้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวสาวโอนจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ เข้าไปสอบถามน้องๆบ้านทรัพย์ร่ำรวยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกนะคะว่ามาจากสาวโอนพารวยด้วยนะคะพี่ๆเนาะจะได้รับสิทธิ์นะคะพี่ๆ ถ้าบอกว่ามาจากสาวโอนเนาะก็จะได้รับสิทธิ์ในบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ ก็ฝากพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เข้าไปอุดหนุนได้นะคะ ลองเปลี่ยนที่เสี่ยงดูเนาะเผื่อเฮงเผื่อปังนะคะพี่ๆ ก่อนไปรับชมนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มแนวทางเนาะพี่ๆ สามารถ add ID Line มาได้นะคะ ID Line สาวโอนเนาะ ID Line นะคะ เดี๋ยวเขียน ID Line ให้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะ ในกลุ่ม Line ตอนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกนะคะ 200 กว่าท่านนะคะ ID Line ON 977211 นะคะพี่ๆสำหรับ ID Line สาวโอนนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็ add ID Line มาได้นะคะ แล้วก็ถ้าสาวโอนเพิ่มเพื่อนอย่าลืมทักมาบอกนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเนาะสาวโอนจะได้ดึงเข้านะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดมาได้นะคะ แนวทางให้ฟรีเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนะคะพี่ๆมาสรุปผลกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมแนวทางของวันนี้เนาะสูตร1เม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะสะโอนให้ไปนะคะ ให้ไปเด่นที่ 1 กับ 3 นะคะ 1 กับ 3 นี่มาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ 1 มา 3 มาวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 1 แนวทางนะคะ รอบเฉพาะกิจ 916 นะคะ รอบเฉพาะกิจก็เดินดีเลยนะคะ สายรูดวิ่ง เข้า 16 นะคะพี่ๆเข้า 16 ก็มาในตัวที่สะออนเน้นให้นะคะ 16 มาเข้ารอบเฉพาะกิจก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่นำไปเป็นแนวทางเนาะแล้วก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะ สะออนให้ไปตัวเน้นเลยเนาะ61 นะคะ ก็เข้า ในรอบเฉพาะกิจไปเลขบนนะคะพี่ๆเป็นตัวที่สะออนเน้นให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่มีรอบเฉพาะกิจนะคะ ก็สามารถเข้าไปเสี่ยงโชคที่บ้านทรัพย์ร่ำรวยได้นะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะ สำหรับตารางนะคะพี่ๆสรุปตารางไปด้วยนะคะ ตารางเข้าตรงๆเลยนะคะพี่ๆ9 1 6 นะคะพี่ๆสำหรับตารางก็เข้าเหมือนกันนะคะ รอบเฉพาะกิจเข้า 3 ตัวตรงนะคะพี่ๆตรงตารางด้วยเนาะแล้วก็สายรูดวิ่งก็เข้า 16 นะคะ ก็ยินดี กับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ สำหรับ 79 นี้หลุดไปนะคะเลขล่าง รอบพิเศษ 446 นะคะ แล้วก็ 57 รอบนี้หลุดนะคะพี่ๆรอบพิเศษนี้หลุดไปสายรูดวิ่ง รอบปกตินะคะ 041 แล้วก็ 93 มาอีกแล้วนะคะ เด็ดตัวเด่นที่ 1 แล้วก็วิ่งรูดนะคะ มาเข้า 41 มาในตัวกลับนะคะพี่ๆถ้าใครนำไปรูดวิ่งก็เข้ารอบปกติไป 4114 นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เข้า2หน่วยนะคะพี่ๆสรุปแล้วสายรูดวิ่งเข้า 16 กับ 41 นะคะ เข้ารอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกติเลขบนเนาะ 93 นะคะพี่ๆสายรูดวิ่ง 3 มานะคะ ตารางเข้านะคะ 93 นะคะ ตารางเข้า 2 หน่วยนะคะพี่ๆเข้า 2 หน่วยแล้วเนาะตาราง VIP นะคะ 4 5 7 แล้วก็ 37 4 5 7 กับ 37 นี้หลุดไปนะคะรอบ V ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ สายรูดวิ่งเข้า 16 รอบเฉพาะกิจแล้วก็มาเข้ารอบปกติ 41 นะคะ แล้วก็ตารางนะคะ ตารางเข้า รอบเฉพาะกิจ 916 แล้วก็รอบปกติ 41อ๋อไม่ใช่ 41 นะคะ 93 นะคะ 93 เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับสะออนด้วยเนาะเดี๋ยวมารับชมของวันนี้นะคะ ในวันนี้นะคะสะออนให้ไปนะคะ ให้ 4 แล้วก็ 8 นะคะพี่ๆวันนี้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 4 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบก็ตามได้นะคะวันนี้ 4 แล้วก็ 8 นะคะเด่น ขอเพิ่มตัวเด่นอีกตัวนะคะพี่ๆเด่นอีกตัวสะออนให้ 9 นะคะพี่ๆถ้าใครชอบตัวเด่นเนาะก็สามารถจับไปเป็นแนวทางได้นะคะให้เด่นไป 3 ตัวนะคะวันนี้ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะเฮงๆปังๆนะคะในวันนี้เนาะวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะคะวันหยุดของสาวโอนนะคะเสาร์อาทิตย์สาวโอนจะหยุดนะคะวันนี้ก็ขอให้คำนวณสูตรออกมาเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันเนาะ สำหรับเราพัฒนาเมื่อวานนี้กับขอโทษขออภัยด้วยนะคะเมื่อวานนี้ก็หลุดนะคะพี่ๆช่วงนี้เราพัฒนาเดินไม่ดีนะคะพี่ๆก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ในตารางเราก็จะมี แล้วก็มี1นะคะ0เด่นนะคะเด่นที่4แล้วก็8ในตาราง สำหรับตัวที่สะโอนชอบนะคะในวันนี้40 48 49 45นะคะ41สำหรับแนวทางวันนี้นะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะสนใจเนาะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะก็แนะนำบ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะมีบริการนะคะหลากหลายเนาะ ครบครันนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดไม่มีที่เสี่ยงก็ลองไปได้นะคะพี่ๆมี4นอยเลยนะคะพี่ๆมีทั้ง4นอยเลยเนาะสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะสอบถาม น้องๆแอดมินได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ